สวัสดีครับวันนี้พาท่านผู้ชมไปนั่งรถไฟนะครับ รถไฟสายอีสานใต้นะครับ แล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปชมสถานีศรีสะเกษนะครับ ใครที่เคยนั่งรถไฟแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ ที่จริงแล้วนะครับ รถไฟสายอีสานใต้น่าจะมีรถไฟทางคู่ได้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอีกกี่ปีนะครับ จะมีการสร้างรถไฟทางคู่สายอีสานใต้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมสถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใครที่เคยมาจังหวัดศรีสะเกษคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางช่องรู้เล่ทันเหลี่ยมกฎหมายด้วยนะครับ บรรยากาศการเดินทางก็จะประมาณนี้นะครับ การเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ใครเคยนั่งรถไฟก็จะทราบดีนะครับ บรรยากาศการนั่งรถไฟชั้น 3 นะครับ ชั้นปกตินะครับ เป็นชั้นพัดลมนะครับ ก็รับลมเย็นครับ บรรยากาศสบายๆนะครับ นั่งอีกสักครู่นะครับ ก็จะถึงสถานีศรีสะเกษแล้วนะครับ สบายๆครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครเคยนั่งรถไฟนะครับ ไปที่ไหนกันบ้างนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ บรรยากาศความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างกับการนั่งรถทัวร์หรือว่าการนั่งรถส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงตัวจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงสถานีศรีสะเกษแล้วนะครับ บรรยากาศชนบทก็จะประมาณนี้นะครับ สบายๆครับ ไม่มีอะไรมากครับ รถไฟกำลังเข้าสู่สถานีนะครับ สถานีศรีสะเกษนะครับ ใครเคยมาจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือว่าใครเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ตอนนี้รถไฟกำลังจะจอดที่สถานีศรีสะเกษนะครับ ถึงสถานีศรีสะเกษแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ อีกรอบหนึ่งครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรู้เลขทันเหลี่ยมกฎหมายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Saket Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
โปรดทราบครับขณะนี้เหลือเวลาอีกเพียงเล็กน้อยครับทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่ 136 ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศรีสะเกษแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอุทุมพรพิสัย สถานีห้วยทับทัน สถานี